สวัสดีครับผมชื่อแบงค์นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อไตรคุณนะครับ
วันนี้เราจะมาเอาหอยไปก้อยกันนะครับ
ไหน
แล้วก็คนเลครับ นู่นครับ
โอเค ระวังหมกหอยเด้อ
นี่ไงหนังมันจะเปิด ก่อนลง
ที่ตมต้องเป็นเรื่องคุณแบงค์
ก่อนลง
โอ้
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเออนั่นละ โอ้ เอากินมาดิ
เอ้ย
พี่เอาขึ้นมาพี่ นี่เอาขึ้นมาพี่อย่าอย่าดึกอย่าดึกลุกนะ อ่าเดี๋ยว แกะเออแกะ แกะได้ปะ
มันได้ป่ะนี่
เออเอามาเลย เออ
ได้ละ
เดี๋ยว โอเคโอเค
เอ็นเลยป่ะ
ใส่ละโอเค เออแล้วก็ตะแคงมันลงไป เออ เออ โอเค
เดี๋ยวลงหลับไป
เดี๋ยวเปาลงไปมัดก่อน เออว่างเลยครับได้เยอะไหมครับ
ไปนี่ครับ เอาจากไหนวะ
โอ้ยพอเอามานี่พ่อแดก
เห็นอยู่มองรอบ
เราจะไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ
โอเคไปนำไปเลย
ลากไป ไป
เดี๋ยว
โอ้ ตีนเลยป่ะ มามาหายำไหนเปลี่ยนน้ำนั่น
โอเค
นี่นะครับ
ไปแบงค์ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไป เอาหมกหอยแล้วมึง
อุ้ย ขึ้นมาได้
เอา
ไป
โอ้คือหน่อยเลย
กูไหลเลยดิ
แล้วนี่เหรอ
ถือ อ่ะรอถือรอถือ
นี่ ใส่
พอละ
เราไปเอาหอยมาแล้วเราก็มาล้าง
โอเค
เอาล้างทาเสร็จแล้วครับเราก็ไปตั้งไฟเลยนะครับ ล้างหอยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่กระทะเลยครับ
ปิดฝาให้สุกครับ
โอเค
หอยน่าจะสุกแล้วนะครับ เราก็จะเปิดดู
เออ
โอเค
เราจะเอาหอยไปแกะหัวกันนะครับ
เอาใส่มันออกบีบเอาใส่มันออกเอาใส่ไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีตาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาตามันออกครับ อืม
เอิร์ธหอน
มันก็จะได้เท่านั้น
หอน
อ่ะ ตา
เราจะมาใส่เกลือกันนะครับล้างกับเกลือกันนะครับ
ลา ตาซอเบ
แล้วเรามาหั่นหอยกันนะครับ
หั่นหอมกันนะครับ
นี่โคตรเขาโคตรมักเลยวัตถุดิบก็มีแค่นี้นะครับ นี่ครับ มีมะนาว ผักชี แล้วก็พริกผง ข้าวคั่ว ผงชูรส แล้วก็ รสรสดี ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็หอย พริกครึ่งช้อนครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ สองช้อนนะครับเห็นไหม
ไป อ๋อเออ
ชูรสตามชอบครับผม ชอบแค่นี้ <laughs>
อีกนิดนึง อ๋อ จะดูดีอีกหน่อย
สวัสดีครับต้นหน่อยนะครับจากหน่อยนิดนึง ภาษาอีสานเลือกจากหน่อย บางนาจากสองตอนนะครับสองตอนจัดเลยครับ
ตามกันตามกัน
แล้วก็คนเลครับ
ไปไปเนี่ย หอมมากเลย
เฮ้ยอยากแล้ววะยิ้วเขา
หอมมากเลย
แล้วใส่หอมนะครับ ครับใส่หอม ลงไป
ไป
ฮะ
ใส่เบิด คน
คนเลต่อครับ คนคนละกระซิมเบิง เหนียว เหนียว รสชาติ หอมอร่อย รสชาติใช้ได้ครับ หอยนี่กรุบกรับกรุบกรับเลยครับ
เออหาพี่หนึ่งยิ้มอีก เห็นเขียว เออเดี๋ยวพอไปจบ